สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอบทเพลงแรปเอก ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวประวัติของชีวิตผมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยครับ เริ่มเลยนะครับ โจโจ ผมชื่อเอก ชื่อเอก มีดีกรีดีๆ ต้องคิดดีทำดี ผมเป็นคนมีไฟ ผมเป็นคนตั้งใจ และไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบผม ผมทุ่มเทเต็มที่ ทุ่มเทอย่างดี ให้หน้านี้เป็นศิลปินดีๆ แรปเอก แรปเอก พันแรปหน้าใส แรปเอก แรปเอก พันแรปหน้าใหม่ เปิดตัวเปิดใจออกมาแล้ว ขอโอกาสผม รับฟังผม โจโจบ้านผมไม่ได้ร่ำไม่ได้รวย แม่ผมอาสาพาช่วยให้ชีวิตลูกนั้นเจริญ ผมเป็นคนจริงใจ ผมเป็นเพียงหน้าใหม่ที่คอยอยากได้รับโอกาส มาพร้อมมุ่งมั่นสัญญา สร้างสรรค์อาสาด้วยหัวใจทั้งหมดที่มี แรปเอก แรปเอก พันแรปหน้าใส แรปเอก แรปเอก พันแรปหน้าใหม่ เปิดตัวเปิดใจออกมาแล้ว ขอโอกาสผม รับฟังผม โจโจบ้านผมไม่ได้ร่ำไม่ได้รวย แม่ผมอาสาพาช่วยให้ชีวิตลูกนั้นเจริญ ผมเป็นคนจริงใจ ผมเป็นเพียงหน้าใหม่ที่คอยอยากได้รับโอกาส มาพร้อมมุ่งมั่นสัญญา สร้างสรรค์อาสาด้วยหัวใจทั้งหมดที่มี แรปเอก แรปเอก พันแรปหน้าใส แรปเอก แรปเอก พันแรปหน้าใหม่ เปิดตัวเปิดใจออกมาแล้ว ขอโอกาสผม รับฟังผมอยากฟังเพลงดี อยากฟังเพลงมัน ต้องตั้งใจฟัง แรปเอก อายะ ใช่ใช่ แรปเอก แรปเอก พันแรปหน้าใส แรปเอก แรปเอก พันแรปหน้าใหม่ เปิดตัวเปิดใจออกมาแล้ว ขอโอกาสผม รับฟังผม แรปเอก แรปเอก พันแรปหน้าใส แรปเอก แรปเอก พันแรปหน้าใหม่ เปิดตัวเปิดใจออกมาแล้ว ขอโอกาสผม รับฟังผม โจโจจบแล้วครับ ขอบคุณมากครับ อะไรเงี้ย
ยามดึกนึกเศร้า ให้เหงา ใจ เสียงเลไลร้องวิงวิงเตือนใจให้คิด
อะไร
โอ้ชีวิตเราช่างเหงา มัวเมา ละเมอเฝ้า